ศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานมณฑลทหารบกที่ 37 โดยชุดปฏิบัติการประสานการคุ้มครองป้องกันชุมชน โครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่ตามพระราชดำริ บ้านห้วยย่าไซ เดินหน้าจัดกิจกรรมมอบรอยยิ้มด้วยความห่วงใย มอบความจริงใจสู้ภัยฤดูหนาวนี้ด้วยการนำถุงยางชีพพระราชทานและผ้าห่มกันหนาว ไปมอบให้กับครอบครัวของนายจะปีจะสอ อายุ 77 ปี ครอบครัวของนายอาตีเซอร์เมื่อกู อายุ 68 ปี และครอบครัวของนางนาตินาปู อายุ 63 ปีค่ะ ซึ่งทั้ง 3 ครอบครัวนะคะ อาศัยอยู่ในพื้นที่ตำบลป่าแดด อำเภอแม่สวยจังหวัดเชียงราย และมีฐานะยากจนค่ะการดำรงชีวิตประจำวันมีความยากลำบาก ไม่มีรายได้ประจำ ต้องอาศัยการรับจ้างทั่วไป เช่นการปลูกข้าวโพด หักข้าวโพด ปลูกข้าวเกี่ยวข้าว ถางหญ้าและแบกหามต่างๆ เพื่อหารายได้เลี้ยงครอบครัว ดังนั้นเพื่อเป็นการช่วยเหลือและบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นค่ะ ทางหน่วยจึงได้นำถุงยังชีพพระราชทานจำนวน 3 ถุง และผ้าห่มกันหนาวของกองทัพบกรวม 12 ผืน ลงพื้นที่นำไปมอบช่วยเหลือนะคะประกอบกับในช่วงนี้ค่ะที่สภาพอากาศในพื้นที่ยังคงหนาวเย็นอยู่ โดยเฉพาะในช่วงเวลากลางคืนและช่วงเช้ามืด อีกทั้งอยู่ในช่วงเทศกาลปีใหม่ปี 2569 จึงถือเป็นของขวัญปีใหม่ เชื่อมความสัมพันธ์อันดีระหว่างทหารกับประชาชนในพื้นที่อีกด้วย โดยแต่ละครอบครัวค่ะก็ได้กล่าวขอบคุณทหารที่ได้นำถุงยังชีพพระราชทานและผ้าห่มกันหนาวมามอบให้โดยไม่หวังสิ่งตอบแทนใดๆซึ่งก็สร้างความประทับใจและความซาบซึ้งใจเป็นอย่างยิ่ง เพราะทหารเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาสค่ะ